โครงการโรงเรียนดีใกล้บ้าน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 4 จังหวัดปทุมธานี สระบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 4 ตั้งอยู่ที่ถนนปทุมสัมพันธ์ ตำบลบางปรอก อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี รับผิดชอบการบริหารจัดการการศึกษาของโรงเรียนมัธยมศึกษาจำนวน 43 โรงเรียนใน 2 จังหวัด คือ จังหวัดปทุมธานี 22 โรงเรียน และจังหวัดสระบุรี 21 โรงเรียน โดยมีนายสมศักดิ์ ฐิตยารักษ์ รองผู้อำนวยการรักษาราชการแทน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 4 วิสัยทัศน์ เป็นองค์กรธรรมาภิบาลขับเคลื่อนคุณภาพการมัธยมศึกษาสู่ความเป็นเลิศ ตามมาตรฐานสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย ขอนำเสนอโรงเรียนดีใกล้บ้านดังนี้ โรงเรียนดอนพุดวิทยา เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดเล็กในจังหวัดสระบุรี ปัจจุบันผู้อำนวยการคือ นายพิษณุเดชใด เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่เกษตรกรรม โรงเรียนเน้นการจัดการเรียนการสอนที่เน้นให้นักเรียนฝึกปฏิบัติจริง และสามารถนำความรู้ไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน โรงเรียนได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอน และการบริหารโรงเรียน จนได้รับรางวัลสถานศึกษาพอเพียง ซึ่งเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ของชุมชนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีวัฒนธรรมประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะท้องถิ่น เป็นโรงเรียนต้นแบบลดโลกร้อนด้วยวิถีพอเพียง เป็นโรงเรียนคุณธรรมของมูลนิธิยุวสถิรคุณ เป็นโรงเรียนเครือข่ายสุจริต และเป็นโรงเรียนดีเด่นโครงการพลังงานเพื่อชีวิตลดโลกร้อนด้วยวิถีพอเพียง โรงเรียนซับน้อยเหนือวิทยาคม เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลางในจังหวัดสระบุรี ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่โอบล้อมด้วยภูเขา ผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบันคือ นายพิพัฒน์พล ทูบหอม โรงเรียนได้พัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยศาสตร์พระราชา เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา เป็นโรงเรียนประชารัฐที่ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ร่วมกันขับเคลื่อนและยกระดับการศึกษา เช่น โครงการสร้างอาคารวิทยาศาสตร์ มีการจัดการเรียนการสอนแบบสเต็ม ส่งเสริมการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษ โดยทำ MOU กับบริษัท English Education Solution จำกัด ใช้สื่อมัลติมีเดียในการเรียนการสอนตามโครงการ Connectivity โรงเรียนประชารัฐ นอกจากส่งเสริมด้านการเรียนแล้ว ยังส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ซึ่งจากการจัดกิจกรรมต่างๆ ส่งผลให้คะแนนโอเน็ตของโรงเรียนสูงขึ้นทุกปี นอกจากนี้นักเรียนยังได้รับรางวัลเหรียญทองแดงระดับภาคในการแข่งขันเว็บเพจประเภทเว็บแอปพลิเคชัน ได้เข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายในการแข่งขันหุ่นยนต์ Thailand Championship Robot และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับประเทศในการแข่งขันร้องเพลงประสานเสียง โรงเรียนเทพศิรินทร์คลอง13 ปทุมธานี เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลางในจังหวัดปทุมธานี ปัจจุบันผู้อำนวยการคือ ดร.เอกพจน์ สมุทธานนท์ เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในเขตชุมชนที่ประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม เป็นโรงเรียนที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงรับนักเรียนเข้าโครงการด้วยรักและห่วงใยในพระอุปถัมภ์ โรงเรียนเน้นให้นักเรียนทุกศาสนาอยู่ร่วมกันได้ โดยเห็นคุณค่าของตนเอง ใช้หลักธรรมประเพณีวัฒนธรรมตามหลักศาสนาที่ตนเองนับถือมาพัฒนาตนเอง ในด้านของการจัดการเรียนการสอน เน้นการสอนแบบโครงงาน มีการจัดการเรียนการสอนด้านเทคโนโลยีที่หลากหลาย มีการจัดหลักสูตรสาระการเรียนรู้ท้องถิ่น โดยการให้ชุมชนมีส่วนร่วม นอกจากนี้โรงเรียนยังจัดหลักสูตรทวิศึกษา โดยทำ MOU กับวิทยาลัยเทคนิคธัญบุรี เป็นโครงการตามความร่วมมือด้านอาชีพ กับนักเรียนที่เรียนสายสามัญ ทำ MOU กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เพื่อพัฒนานักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และได้เข้าร่วมโครงการสวนพฤกษศาสตร์ จนทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาพอเพียงตามแนวพระราชดำริ เป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง จากการที่โรงเรียนได้ดำเนินงานกิจกรรมต่างๆ ส่งผลทำให้โรงเรียนผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ 3 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานประเมินคุณภาพการศึกษาในระดับดีมาก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 4 หวังเป็นอย่างยิ่งว่า โรงเรียนดีใกล้บ้านทั้ง 3 โรงเรียน จะเป็นสถานศึกษาที่สามารถรองรับและสร้างเยาวชนไทยในยุคไทยแลนด์ 4.0 ให้เป็นคนดี มีความสุข และเป็นคนเก่ง